เนี่ย บรรยากาศก็เงียบสงบดีฮะ ประมาณนี้ ปกติวันๆก็ มีประมาณนี้ ว่างๆก็เลย มาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ เพื่อที่จะ เผยแพร่ หรือว่าบรรยายวิถีชีวิตของหลวงตาที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ให้ได้เห็นกันว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนที่ชาวบ้านชาวช่องเขาคิดกัน คือ มันอย่างว่าแหละครับบางวัดเขาก็ อาจจะมีพระภิกษุอยู่มากแล้วมันก็ ถ้ามีภิกษุมากมันก็เรื่องมากนะฮะมันเป็นธรรมชาติ ครับแต่ถ้าว่า ที่ไหนมันมีลาภมีสักการะเยอะ ที่ตรงนั้นมันก็ <laughs> มีปัญหาเยอะมันเป็นเรื่องธรรมดา มัน อย่างว่าแหละครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ของวัดบ้านสันติสุขนะฮะ เนี่ยครับบรรยากาศ ตอนนี้กำลัง เวลาประมาณ 8 นาฬิกานะฮะ ผมเพิ่งกลับมาจาก บิณฑบาตเมื่อตะกี้ ก็เลยมา ทดสอบเครื่องหัดเล่นให้มันชำนาญเพื่อที่เวลา เราออกเดินทางหรือว่า ต้องใช้มันจะได้ รู้จักปุ่มนั่นปุ่มนี่กับเขา เนี่ยครับ อันนี้ผม จะพามาดูต้นทุเรียนนะ เนี่ยครับ ต้นทุเรียนต้นเนี้ย ผมปลูกเมื่อปีที่แล้วนะ ก็อายุประมาณ1 ปีนิดๆครับประมาณ1 ปี 2 เดือน 3 เดือนนี่แหละ ก็ต้นสูงท่วมหัวไปแล้วครับต้นเนี้ย แต่ว่ามันเป็นพันธุ์กิ่งกระโดงฮะต้นเนี้ย ผมปลูกไว้2 ต้นนะฮะอีกต้นหนึ่งก็ นู่นครับเนี่ยต้นเนี้ยครับเนี่ยต้นเนี้ยเป็นพันธุ์ เขาเรียกพันธุ์กิ่งข้างนะฮะมันเป็นพันธุ์หมอนทองนะแต่ว่ามันเป็น ชนิดกิ่งข้างนะต้นเนี้ย กิ่งข้างคือมันจะออก คนละฝั่งมันจะไม่ออกรอบต้นเหมือนต้น สายพันธุ์กระโดง ชนิดแบบที่เขาเรียกว่าแบบ ต้นพันธุ์กิ่งกระโดงมันจะออกแบบรอบต้นนะต้นนั้น ส่วนต้นนี้ จะเป็นกิ่งข้าง ข้อสังเกตก็คือ ที่ว่ามันเห็นความเจริญเติบโตมันต่างกันก็คือ อันต้นกิ่งข้างต้นเนี้ย กับ ต้นกิ่งกระโดงต้นนั้น ปลูกพร้อมกันฮะวันเดียวกัน อายุเท่ากันเลยครับแต่ว่าความเจริญเติบโตของปีแรกเนี่ย ต้นกระโดง พันต้นกิ่งกระโดงต้นนั้น มันสูงทุ่มหัวไปแล้ว สูงประมาณ 180 190 เซนติเมตรได้มั้งครับส่วนต้นนี้ ความสูงอยู่ที่ประมาณ เมตร50 เมตร นี่แหละ50นิดๆนะประมาณเทียมคางเทียมคอผมเพราะว่าผมก็สูงประมาณ163เซนติเมตรประมาณนั้น ก็ดูแล้วก็ความเจริญเติบโตของ ปีแรกๆของสายพันธุ์ กิ่งข้าง กับกิ่งกระโดงนั้นมันก็ต่างกันอยู่แต่เห็นเขาบอกว่าอันพอมันพ้น2 ปีไปแล้ว ต้นกิ่งข้างนี้ก็จะแผ่กิ่งแผ่ก้านออกสวยงามเหมือนกันครับมันจะ2 ปีขึ้นไปอ่ะมันถึงจะเห็นความ เจริญเติบโตที่ว่ามัน สวยงาม แต่ว่ามันข้อดีอย่างหนึ่งที่ว่า กิ่งข้างของเขาที่มีอยู่ก็คือมันไม่ต้องแต่งกิ่งมาก เนี่ยฮะกิ่งมันจะไม่ค่อยถี่ฮะกิ่งมันเนี่ย ตัวกิ่งของมันมันจะไม่ถี่ เหมือนกิ่งกระโดงนะคือมันจะไม่ต้อง ตัดแต่งกิ่งอะไรให้มากมาย คนที่แบบ ตัดแต่งกิ่งไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยชำนาญก็ถ้าปลูกกิ่งข้างเขาบอกว่า มันจะดูแลรักษาง่ายกว่าในเรื่องของ การ ตัดแต่งกิ่งนะฮะส่วนกิ่งกระโดงเดี๋ยวผมจะพาไปดู กิ่งกระโดง เนี่ยครับกิ่งกระโดงเนี่ย กิ่งมันจะ รอบเลยครับเนี่ยมันจะรอบเลยเนี่ยมันจะรอบเลยครับ กิ่งมันจะรอบต้นเลยนะครับอันนี้ ผมตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะเนี่ยตัดไปแล้วเนี่ยผมตัดแต่งกิ่งไปแล้วเนี่ย ตัดออกไป หลายกิ่งแล้วครับ เนี่ยเพื่อให้มันโปร่งครับเพื่อให้มันโปร่งแต่เล็กเพราะว่าถ้าปล่อยไว้มันก็จะเป็นพุ่มเป็นพุ่มเป็นพุ่มแบบ เฝือใบอ่ะที่เขาเรียกว่าเฝือใบ เนี่ยครับ แต่ถ้าคนที่เขา ตัดแต่งกิ่งเป็นอ่ะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ และอีกอย่างหนึ่งก็มันดูเหมือนจะสมบูรณ์อ่ะหมายถึงว่ามันเติบโตเร็วมากเลยเนี่ยช่วง1 ปีแรก2 ปีเนี่ยอันเนี้ยท่วมหัวไปแล้วมันก็เลยดูเหมือนต้นมันสมบูรณ์กว่าส่วนไอ้ต้นนั้นไอ้ต้น นวลมันก็ <laughs> มันแคระๆอยู่อ่ะมันแต่ว่าใบอะไรมันก็งามอยู่แต่ว่า มันดูยังเตี้ยอยู่ทีนี้มันก็บางคนไม่รู้ก็จะเห็นว่ามันไม่ค่อยงามไม่ค่อยอันนั้นแต่ว่าปกติแล้ว มันเป็นธรรมชาติของสายพันธุ์เขาอะ เนี่ยครับเดี๋ยวผมพามาดูอันต้นเนี่ย ส่วนต้นนี้คือ ต้นใบแมงดานะเนี่ยหรืออัน อีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกว่าอัน ต้นทำมัง อันเนี้ยมันใบมันนะ ตัวใบมันเขาเอาไว้ไปตำน้ำพริกครับเนี่ยครับผมซื้อมาเมื่อปีเนี้ยเมื่อเดือนพฤษภา ซื้อมา2 ต้นครับเนี่ย ก็ กำลังติดรากครับ ไอ้ต้นอันเนี้ยเขาเอาไว้ตำพริกคือกลิ่นมันอ่ะมันจะเป็นคล้ายแมงดามากเลยครับ อันตัวใบมันอ่ะเอามาตำใส่น้ำพริก ฉันหรือว่าอันนั้นมันจะกลิ่นมันจะคล้ายแมงดา ผมปลูกไว้2 ต้นฮะเนี่ยอีกต้นหนึ่งเนี่ย เนี่ยครับอีกต้นหนึ่ง เนี่ย ซื้อมาพร้อมกัน ปลูกพร้อมกัน ก็คิดว่าปีหน้าน่าจะได้ผลน่าจะใช้ใบมันมา ตำน้ำพริกได้ แล้วก็นี่ครับอีกอันหนึ่งก็ไอตัวนี้เป็นต้นผักนะไอตัวนี้มัน เขาเรียกว่าอะไรดีปากั้งนะครับเนี่ยเอาไว้แจ่วไว้อะไรอัน ก็ปลูกไว้อย่างนั้นแหละปลูกไว้3ต้นนะที่จริงนะเนี่ยอีกต้นหนึ่งแต่ว่า นู่นนะอีกต้นหนึ่งปลูกไว้3ต้นแต่ว่า โยมเขามองไม่เห็นตอนที่เขามาตัดหญ้าให้อ่ะก็เลย ตัดไปเลยเขาไม่รู้จักไงผมไม่ได้ปักไม้ตอนแรกไม่ได้ปักไม้ ทีนี้ก็เขามาตัดหญ้าให้แหละแต่ผมไม่ได้อยู่ด้วยวันนั้นน่ะไป กินนิมนต์ข้างนอก กลับมาเอามองไม่เห็นต้นเดินมาโอ้พอดีโยมเขาไม่รู้เขาเลยตัดอันนั้นเลยแต่ต้นเนี้ยตัวต้นเนี้ยผมปักไม้ไว้ไงไอตอนที่มันยังสูงไม่เท่านี้หรอก ก็เลยเหลืออยู่หนึ่งต้นส่วนต้นนี้มันก็งอกออกมาใหม่ เนี่ยครับ มันก็ เนี่ยมันก็งอกออกมาใหม่อยู่ ต้นนั้นก็ เหมือนกันครับต้นนั้น งอกออกมาใหม่เหมือนกัน แต่ว่า อันตัวที่มัน สมบูรณ์ที่สุดก็คือต้นนี้นะฮะเนี่ยครับประมาณนี้ครับอัน บรรยากาศของวัดที่ผมอยู่ เนี่ย บรรยากาศก็เงียบสงบดีฮะ ประมาณนี้ ปกติวันๆก็ มีประมาณนี้ฮะ ไปบิณฑบาตกลับมาก็ ฉันข้าวเสร็จก็นั่งเล่น ตามอัตภาพ ก็มีหลวงพ่อ อยู่ด้วยกันอีกหนึ่งรูปนะครับตอนนี้เป็นนู่นครับ กุฏิของแกอยู่ตรงโน้น นั่นแหละครับ ส่วนผมก็ นี่กุฏิเนี่ย ก็ ว่างๆก็เลย มาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ เพื่อที่จะ เผยแพร่ หรือว่าบรรยายวิถีชีวิตของหลวงตาที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ให้ได้เห็นกันว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนที่ชาวบ้านชาวช่องเขาคิดกัน คือ มันอย่างว่าแหละครับบางวัดเขาก็ อาจจะมีพระภิกษุอยู่มากแล้วมันก็ ถ้ามีภิกษุมากมันก็เรื่องมากนะฮะมันเป็นธรรมชาติ ครับแต่ถ้าว่า ที่ไหนมันมีลาภมีสักการะเยอะ ที่ตรงนั้นมันก็ <laughs> มีปัญหาเยอะมันเป็นเรื่องธรรมดา มัน อย่างว่าแหละครับแต่ถ้า เขาปรารถนามาอยู่ในสถานที่เหมือนที่ผมอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเพราะว่า ลาภสักการะอะไรมันไม่ค่อยมีเมื่อมันไม่ค่อยมีลาภสักการะ ปัญหามันก็ไม่ค่อยมีเพราะมันไม่มีอะไรที่มันจะรุมเร้า หรือว่าทำให้เราไขว้เขวนะ ส่วนมากมันก็ จะมีพออยู่พอใช้ไปตามอัตภาพประมาณนั้นนะ ครับ ก็คงประมาณนี้ เดี๋ยว วันไหนว่างๆก็ท่านใดมีโอกาสก็จะ ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ มาลงให้ได้ชมกันอีกนะครับ สวัสดีครับ